ครับสวัสดีทุกคนนะครับก็วันนี้ มีภารกิจอีกแล้วนะครับ เอฟ ซี เดินทางมา งานที่แหลมไทรงานแต่งครับงานแต่ง เดี๋ยวเสร็จงานแต่งเสร็จแล้วไปที่หัวแหลมไทรแล้วก็เลยไป งานมัสยิดที่ทรายขาวนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวมาคอยติดตามชมพร้อมๆกันนะครับบรรยากาศวันนี้ทั้งวันเลยนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวมาคอยติดตามชม แต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องอำนาจ Channel ด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวมาชมบรรยากาศในงานกันเลยไป
อบต
มาแล้ว
ผมเห็นผมไปนั่งอยู่โน่
โอ้
ครับยกข้าวยกแกมา
ตอนนี้เข้ามาในงานเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ เจอโฆษกนะครับคนนี้นะครับถ้า ไม่เจอคนนี้ ไม่ใช่เลยนะครับมางานแต่งที่ แหลมขามแหลมไทรนะครับ ถ้าไม่มีโฆษกคนนี้ไม่ใช่งานใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชม มาดูกับข้าวโอ้โหกับข้าวแบบ แกงเนื้อ ยำดูท่าทาง อร่อยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยว มาชม และก็มาทานข้าวพร้อมกันนะครับไป
อยู่ในงาน แหลมไทรบ้านตองโอ้โหคนมากเลยนะครับ เอฟ ซี คนมากเลย
มาตั้งประตูเลยข้าว
นะครับมาในงาน
ครับ อ่า ตายังไม่ด้วยนะครับยังไม่มีใครตามมาเรื่องลูกครับเราไปอีกหลายไม้วันนี้ ได้ตามมาหลายดีเลย เอาข้าวแกงมากันครับข้าวแกง
ยัดยัดนี่เอาถ้วยมาได้ถ้วย น้องเอาถ้วยมาก็ได้เนี่ยนี่แกง เอาเอาถ้วยมา ถ้วยกับโคนน้องยัดน้อง นี่กับแกงเนื้อแกงเนื้อมากินแกงเนื้อกันแล้วเรา ก็ลักลักลักแกงเนื้อแล้วก่อน บาด เอาทุ่งมาเราเราลักแกงเนื้อแล้วก่อน เด้อเด้อเออใช่ใช่ใช่เดี๋ยวว่าก่อน เออเต้นโอ้ของแกงเนื้อกับวันนี้ แกงเนื้อลาวแล้วก็ไปเออแกงเนื้อ นี่ น้ำก้อน
ก็ยืดก็ยืดยืดตัวได้ เลย
วันนี้ประธานใหญ่เจอเบงวันนี้
อ่าตรงนี้ว่างครับ อ่ากลางกลางไม่ว่างก็โต๊ะนะครับว่างจะโต๊ะนะ ครับว่างจะโต๊ะนะ ครับ การเราเป็นนักบอลอะไรเดี๋ยวเขาบอก
ที่แรกก็จะมา
ตรงนี้โต๊ะนะว่างก็
ได้ยัง กับกับข้าวโอ้โหพิเศษเลยนะครับ
อ่าได้มือนะครับได้มือทุกประเทศได้มือว่ามาก้ามือเดี๋ยวก็เย็น
ข้าวพิเศษเลยนะครับที่ ผ่านแตงแล้วนะครับวันนี้งานแต่ง
ดูดูการดองมาเองครับ
โอ้สั้นมาอ่านแต่งโอ้
บอก
แหล่เจ้าปาบเจ้าปาบครับ
ไม่มานะครับข้าวมันยังกิน ข้าวมันยังกินนะครับข้าวมันยังกิน
ข้าวร้อนแกงร้อน ข้าวก่อน
อ่าหน้ากลางล่างกลางเก้าไว้มาด้วย ไปติดต่อไปได้เลยได้ประตูนี่นะครับประตู อ่าตอนนี้ไปลองกันบ้างครับ
มากับโกจก
อ่าวันนี้เราไม่ได้ได้รถนะครับต้องจุดหากับมาก็ได้กินเลยนะครับ
อ่า มาโกจกครับงานโกจก
อ่ามันแมวตรงนี้กับลูกเอาพวกเราลบด้วยบอกเด็กมาทางก่อนลบ
นะครับ งาน งานบางเก้าครับงานบางปันตรงครับ คุณหมางครับคุณหมากเลยนะครับที่ โอ้โหมา
ข้างในโน้ก็เตะว่างนะครับตรงนี้ก็เตะว่างกันเลย
กันแล้วนะครับเดี๋ยวมากินรวมกันครับ ข้าวบนบอกแกงเนื้อ
เบียร์แน่
แกงเนื้ออันนี้ยำ
แน่ก็ไม่ได้เบียร์ไม่ได้ครับผม
นี่ยำปลายำปลานะครับร้อยร้อย อืม ยำอยู่ร้อยเนี้ยเด้อ
ขอบคุณน้องๆ
ร้อยจอนหนึ่งนะ
เดินอยู่ได้ครับปวดรถปวดปวดนะครับ
ยำ ยำอ้อยครับเออยำปลายำปลา
ตำมัน
โอ้ตำมันโอ้ได้แรงวะด้วยยำตำมัน อืม อืม
กับกับข้าวอร่อยนะครับโอ้โหยำปลา ตำมันปลาหลังเขียวอืมอร่อยนะครับท่านผู้ชมทั้ง
ยำ
ต้มไก่ แกงเนื้อโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ
อ่าอบตนำเตะโอ้โห
อืม เดี๋ยวสักพัก ทานข้าวเสร็จ
ร้องเพลงเลย
เดินทางไปวัวแหลมไทรไปบ้านญาติหน่อยนะครับ ไปบ้านญาติเสร็จแล้วเราพ้นไปที่ ทรายขาวอีกนะครับ ไปงานมัสยิด ตำบลทรายขาว อำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่นะครับ จากนี้ไปก็ประมาณสัก สามสิบกว่ากิโลนะครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวมาชมบรรยากาศ วันนี้ทั้งวันเลยครับท่านผู้ชมบรรยากาศ ชิลๆเลยนะครับ วิถีชีวิตชุมชนคนบ้านๆ คนทำมาหากินนะครับ
ก็ตอนนี้เดินทางกลับแล้วครับ
ถ้าพี่น้องจะเชื่อแผลลงแผลเป้าแผลกันที่โตได้น้องไม่ว่าพี่น้องกลางล่าง
เดินทางกลับแล้วครับโอเคเดี๋ยวไปกันที่เล่มใจก่อนลาวไป
ไม่ต้องเรียกว่าเออบางคนนี่โน่ทิมหน้าตาหันหลับเลยแม่ตายขึ้นกันทำไมฮะเนี่ย อ่ามันบอกว่าพี่น้องก็เรียกว่าเราในด้านนะหน้าปลายเรือรู้นะหน้าปลาย อ่าโตนี่
เนี่ยเจ้าเบา
อ่าไปลงเรือ ครับ ก็ขอบคุณ
โอเคไป ลบ
ไปไว้เลย
ได้แล้วไหมหลม
อ่านอย่างนี้มันจะมาดีมาก
เยอะ เออ ก็ตอนนี้เดินทางลบแล้วครับ เดินทางลบไป แหลมไทรลาวไปว่าแหลมไทรไปบ้านพี่น้องแหลมไทรก่อนลาวอ่ะไปไปไป ไปบ้านพี่น้องแหลมไทรลาวเนี่ยว่า ไปบ้านพี่น้องแหลมไทรลาว ไป
โอ้เนื้อจะตายเลยวันนี้ไม่เอา
นั่นนะจะไม่ยังนะเนาะยำด้วยเนาะ
ยำเลยแกงส้มต้มนะต้มนะต้มยำ
อ๋อแกงต้มเนาะ
ต้ม
เก่งได้ แล้วก็ เดี๋ยวพ้นไปบ้าน บ้านแหลมไทรอีกครับบ้านญาติอยู่ที่หัวแหลมนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวไปรถก่อนนะครับตอนนี้อยู่ ครับ งานก็ตอนนี้เรามาอยู่ที่หัวแหลมไทร โอ้โหมาดูบรรยากาศแหลมไทรนะครับนี่โอ้โหบรรยากาศแบบสุดฟินเลยนะครับสิ นี่โอ้โห มาอีกแล้วนะครับบ้านญาติ บ้านญาติหัวแหลม นะครับบรรยากาศหอยจุดนี้หอยทั้งนั้นเลยครับสิ หมกโน้ยเป็นยังเนาะเนาะ นะครับนี่บ้านอายา บ้านญาตินะครับมาอีกแล้วนะครับ หัวแหลมไทรช่วงนี้คลื่นจะ แรงหน่อยนะครับสิคลื่นจะแรงหน่อย นะครับที่จุดหาหอยโอ้โหนี่ครับ ชาวประมงนะครับ วิถีชีวิตอ่าประมงชาวประมง พื้นบ้านนะครับ มีเรือหางยาว นะครับ บ้านแหลมไทรจุดนู้นเป็นท่าเรือ ท่าเรือแหลมไทร ตอนนี้น้ำก็น้ำขึ้นได้มั้งยัด อ๋อช่วงนี้น้ำลงเลยครับ เอฟ ซี น้ำลงครับมาดูบรรยากาศครับ พาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศ มีหอยนะครับมาดูหอยหอยตีเตบ หอยตีเตบหอยนางรมนะครับก็เรียกนี่นะครับ หอยตีเตบหอยนางรม อืม สุดฟินเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้ท่าเรือ ท่าเรือแหลมไทรนะครับ ชาวบ้านก็จะจอดเรือครับว่าวันนี้ มีงานแต่งนะครับมีงานแต่ง แล้วก็ชาวบ้านก็ไป ช่วยงานกันเยอะนะครับ วันนี้คนเยอะมากนะครับ มาจากงานนะครับหอยตีเตบ เดินลงไปดูดิ ชอบบรรยากาศไปที่ไหนก็ต้องไม่ให้มีทะเลครับท่านผู้ชม นะครับ ชาวบ้านก็อยู่มาเนี่ยมาบ้านญาตินะครับท่านผู้ชม เราจะมาบ้านญาติบ้านบางไข่อยู่ตรงนู้นนะครับ น้ำกำลังลงนะครับ อืม โอ้โหชอบชอบทะเลชอบทะเลไปไหนต้องมีทะเลนะครับ มีความสุขนะครับทะเล มันไม่พลุกพล่านนะครับ โอ้โหเสียงคลื่นครับ พาท่านผู้ชมมาชมเสียงคลื่นพร้อมๆกันนะครับ สุดฟินเลยครับท่านผู้ชม ชมบรรยากาศนี่ ใจแรงนะครับ บรรยากาศชิวๆเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับ จุดนู้นเป็น กระบี่นะครับจังหวัดกระบี่ เอ่อตรงนั้นเขาเรียกว่าบ่อม่วงนะครับท่านผู้ชม หัวแหลมบ่อม่วงหัวแหลมไทรนะครับ บ่อม่วงเดี๋ยว ตัดจากนี้เสร็จแล้วเราก็ไปทรายขาวอีกนะครับไปฮานอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปฮาน มัสยิดนะครับต่อต่อกันต่อไป ที่ฮานมัสยิดต่อนะครับที่ทรายขาวจังหวัดกระบี่ครับ ตอนนี้เราเดินชมบรรยากาศ หอยตีเตบหอยนางรม หอยตีเตบนะครับเรียกภาษาบ้านเราว่าหอยตีเตบ หอยนางรมที่เราไปเจาะกันที่ บ้านที่ ปากคลองครับสินี่ ช่วงนี้ไม่ได้ลงทะเลเลยมาจุดนี้มาเที่ยวทะเลบรรยากาศชิวๆนะครับ ชิวๆเดี๋ยวไปบ้านญาตินะครับบ้านญาติก็อยู่จุดนี้นะครับท่านผู้ชม บ้านญาติ โอ้โหก้อนหินนี่น่าจะเอาไปดับ ดับน้ำกันคลื่นเล็กๆคลื่นเซาะ กับก็ตอนนี้มาโยเทแหลมไส้นะครับมาโยเทว่าแหลมไส้ร้านอาหารครัว ครัวเล่สองวันนะครับท่านผู้ชมเล่ ครัวสองวันเดี๋ยวมาชมเล่บรรยากาศนะครับ เอฟ ซี ชมบรรยากาศวิวนะครับบรรยากาศวิว นะครับเตตำเล่เตตำเล่วิวทิวทัศน์นะครับ วิวทิวทัศน์นี่นะครับร้านอาหารเปิด จนกี่วันเลยจะเปิด วันพฤหัสกับวันพฤหัสเปิดแล้วครับไก่กี่มาทางนี้ไม่มาเล่มใจก็แวะมาได้นะครับร้านอาหาร อ่าร้านอาหารมีตั้งกาแคว กาแควก็มีนะครับนี่อาหารสดๆจากทะเลเลยครับนี่ อีกตรงสามวันก็เปิดเลยครับท่านผู้ชมเออ ไก่ป้านไปป้านมาทางนี้ก็ มาได้นะครับนี่วิวทิวทัศน์ แหล่วันวันตกดินได้เลยนะครับหนูวันตกดินอยู่จุดนู้นได้เลย ครับโอ้เนี่ยบรรยากาศ บรรยากาศ บรรยากาศฟินๆเลยนะครับโอ้ปลายเซอร์ฟิลก็ยัง ปลายเซอร์ฟิลเซอร์ฟิลก็ยังนะครับนี่ครัวแหล่จ้องวันอ่าแหล่จ้องวันได้เลยนะครับท่านผู้ชม นี่ เลยสองวันได้เลยนะครับมาเสียใต้โรบจุดใต้โรบอยู่จุดนี้เลยครับ จุดใต้โรบเดี๋ยวมาท่านผู้ชม จุดเจอฟิวเลยนะครับ เอฟ ซี นี่จุดนี้เลยนะครับ จุดใต้โรบนะครับท่านผู้ชมจุดใต้โรบจุดนี้ได้เลย เล่ไปเอ็นตึงเกาะลันตาเลยครับท่านผู้ชมนี่ครับบรรยากาศ ลงมาจากเนินนะครับลงมาจากจากเนินปั๊บแล้วก็มาเจอร้านนะครับ ร้านโยจุดนี้นะครับสินี่ร้านโยจุดนี้ นะครับเดี๋ยวไปเลย นี่ นี่ครับร้านไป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  อ้าวนี่ครับนู่นเจ้าของร้านหนังนู่นครับ นี่ ร้านนี้ได้เลยครับมีอาหารทะเล พร้อมเรียกว่าอีกสามวันเปิดน้องเจ้านะ สามวันเปิดมานุ่นได้นะครับ มานุ่นได้เลย วันเปิดร้านได้ว่ามีอะไรมั่งวันเปิดร้าน มีพิเศษอะไรมั่งวันเปิดร้าน อ่านู่น อ๋อยังไม่จัดโปรที่แต่ว่ามาได้เลยแต่ว่า โอเคเดี๋ยวก็เดินทางรอบก่อนนั้น กับ ไปไปไป ขึ้นรถขึ้นรถ ครับเดี๋ยวเราขึ้นตัดรถตัดรถ มีลาดมีลาดเรียบร้อยหมดเลยนะครับมีลาดเรียบร้อยหมดลาด วางปลานะครับเดี๋ยวขึ้นไปจุดนั้นนะครับ เอฟ ซี อะไรมา นี่ครับบรรยากาศวิวทิวทัศน์นะครับวิวทิวทัศน์
เฮ็ดแบบนะอันนี้
เอ็นสวยงามเลยนะครับ
ลาดเลยลาดจะลาด
บายบายโอ้ร้านนู้นช่วย
ลาดแดงไหมเนี่ยแห้งนำลงแห้งไหมนี่ เออลาดแดง มันก็เพิ่งทำเสร็จตรงนี้นี่ก็ไม่เดินไม่เบิกลานที่
เปิด สามวันอีกสามวันเปิด
มา
อ่าวันนี้ก็มาแล้วเรามา
เราควรขอพรให้ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทุกครั้งเมื่อใดบ้าง
อ่าน มัสยิด บ้านอะไรนี่ว่า บ้านอะไรแหละนี่ อ๋อแก่ปลวกอ่าแก่ปลวก
และให้กล่าวว่าอย่างไร
อ่ามาบ้านแก่ปลวกแล้ววันนี้นี่เสร็จจาก
เราควรขอพรให้ท่านนบีมูฮัมมัด
นูรีนู่นแล้ว เสร็จจากงานมาอ่านแก่ปลวกแล้ว
ทุกครั้งเมื่อใดบ้างและกีล่าวว่าอย่างไร
อ่านูร
ลงตมโลไปไหนแล้วนู่นนู่น คนหน้า
นี่ มากันหลายคนดู
มั่นใจไหมล่ะ มั่นใจไหม
นี่ครับอยู่อ่านเลยลาววันนี้อ่านมัสยิด
มั่นใจเราครับคะแนน ต่อไปครับเด็กหญิงสุนัชชา
ครับนี่มาอ่านมัสยิดแก่ปลวกสายเก้าแล้วครับ เอฟ ซี นี่ มากันหลายคน
กูมาได้เนอะ
มากันหลายคนนะครับมาหลายคน
คนนี้มาร์กอัดฉีดมาเลยนะครับคำถามละหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาท
เดี๋ยวไปกินก่อน
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ไปไปนั่ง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 
ไปนั่งก่อนนั่งก่อน
มนจ๋ามาให้หรือยังสองร้อยมาให้หรือยังครับ
ยัง
ยังอย่าไปกองเลยสี่ร้อยถ้าตอบผิดนะ ครับแต่ที่ได้ครูแล้วว่า ข้อละร้อยก็เธอตอบถูก เขาบ้าง
สวรรค์และนรก
มามาแล้วยังมาเปล่าก็ว่า
มั่นใจค่ะ
มันใจก็เอาไปครับสิบคะแนน
อ๋อนี่ อ่านมัสยิดนะครับเอฟซีอ่านมัสยิด
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
นี่
เราที่มะเลยเดี๋ยวสามร้อยวะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
กามก พร้อมแต่ว่าของกาแฟนะ วัดกามกก็ยังเอาไหมเติ้ล อ่า อ่ากามกก็ยัง
กินห้างมาจุดเดียว
แล้วแค่จำนวน
ไม่ต้องมังๆน้องอีดิด
เดี๋ยวใช่ไหมครับ
เออ อ่านมัสยิดนะครับ เอฟ ซี อ่านมัสยิดอ๋อ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อ๋อมาเลยก็กินได้วะเด้อ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
เออกินกินกิน
ไอ้บางอย่างมา
ครับ อ่า
ครับเดี๋ยวได้ทานข้าวกันเสร็จนะครับ พบปะทีมงาน สักพักก็ได้ เดินทางกลับ สิเกานะครับ จากนี้ไปก็ประมาณสักห้าสิบกิโลนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณที่รับชม แต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กับช่องอำนาจ chanel ด้วยนะครับ คลิปนี้ไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่สวัสดีครับ